คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พอเราเข้าเกมมาเนี่ยครับเราจะมาเจอหน้านี้ Fantasy Tour เนี่ยนะครับเนี่ย จะมีการ สุ่ม gacha ที่ได้ตัวละคร4ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะหมดเวลาภายในเวลาอีก47ชั่วโมงนะฮะ โดยใช้ไมโครโฟนนี้นะครับ ใช้ไมโครโฟน500ชิ้นต่อการ เปิด gacha 1 roll นะครับ10ตัวละครนะครับ นี่นะแต่เข้าไปดูข้างในเกมก็ได้ครับอันนี้เขาเปิดอีเวนต์มาเนี่ยครับในเกมจะอยู่ที่ อีเวนต์นะครับ นี่นะฮะ อยู่ในอีเวนต์แล้วก็อันนี้เลย อันแรกนี่เลย อัพรีกริดนี่เลยครับนี่อันแรกนี่นะครับ อยู่ที่ เมนูแรกนี่เลยนะครับ อัพรีกริดเนี่ยอันนี้จะได้ตัวละคร4ตัวนี้นะครับ เนี่ย4ตัวนี้ แล้วก็ ถ้า เราผ่านไปอีกเมนูที่2ไมโครโฟนรีกริด อันนี้จะได้ตัวละคร3ตัวนี้นะครับนี่ฮะใช้ไมโครโฟน500ชิ้นเท่ากัน นะครับ แล้วก็เมนูที่3 Premium Fashion อันนี้ จะเป็นการสุ่ม แฟชั่นซึ่งต้องใช้ ไอเทมอัลฟานี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีก็ผ่านไปนะครับเนี่ยต่อไปก็จะเป็นอัลฟาหมดเลยนะครับ ใช้อัลฟาหมดเลยเพราะนั้นจะมีอยู่แค่2รายการแรก ที่ใช้ ไมโครโฟนนะครับอันนี้ไมโครโฟนเนี่ยของแอดมีอยู่ 1,119 ชิ้น roll หนึ่งใช้500 4ตัวละครในแอดเอาเลยนะ เอา 4ตัวละครหรือ3ตัวละครเนี่ยเอา4ก็แล้วกัน S Hero นี่ครับเขาบอกเลยว่า S Hero เนี่ย เฮ้ย rate การเปิดได้ 1% เอง นะฮีโร่ชื่อ Dreamy Diva นะครับ เฮ้ย 1% เองเหรอเราไปดูอีกเมนูหนึ่งสิ อันนี้เป็นไมโครโฟนรีกริด อันนี้ 2.25% นะครับนี่ฮะ โอกาสที่จะได้ฮีโร่ระดับ S นะครับคือ rare เนี่ยนะครับ ได้ 2.25% ได้เยอะกว่าเนาะ แล้วก็ส่วนตัวละครที่ได้จะเป็น3ตัวนี้ เป็นระดับ S เหมือนกันนะแต่ได้3ตัว เฮ้ย น่าลองอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เฮ้ย3ตัวกับ4ตัวเนี่ย แอดเอาอย่างละ1กันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นไกด์นะครับเพื่อเป็น guideline อันนี้1เลยอันนี้คือเมนูที่2นะครับ ตู้ที่2 3ตัวละคร 2.25 เปอร์ได้ไหมปับพับพับไม่ได้นะครับ ไม่มีระดับ S มาเลย ไปดูตู้แรก ตู้แรกนี่ได้4เหลือใช้500นะครับ เอาเลย ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บมีที่ติดมาหน่อยสิ ไม่ติดนะครับนี่ฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไว้ให้ครบ500ก็ มาเปิด gacha กันใหม่นะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเนี่ย ถ้าเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเนี่ยก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงอีเวนต์นี้นะครับนี่เข้าไปก็จะไปเจอหน้าเดียวกันนะครับ เอาละ ทีนี้ ของแอดเนี่ย เข้าไปลุยใน adventure เนี่ย หลายวันแล้วครับไม่ผ่าน เมื่อไม่ผ่านก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะมียานขึ้นมาให้เรา เก็บ เลเวลนะครับ เก็บค่า EXP ไป นะฮะน่าจะประมาณ ชั่วโมงละหนึ่ง แล้วก็ นำยานขับล่อนไปเรื่อยๆครับใน area ที่เราดูแลอยู่ บางทีจะไปเจอสลัดอวกาศนะครับ Space Pirate ออกมาเราก็จัดการเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ อันเนี้ยแอดลองดูแล้วมันไม่ผ่านอ่ะลองดูลองใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ มันไม่ผ่านอ่ะ นี่ฮะ เฮ้ยอันนี้ผ่านโอ้โหฟุกมากเลย ฟุกมากเลยถ้าผ่านเราลองลำที่สองที่ผ่านไหม นะฮะ ซึ่งเมื่อวานในแอดบังไม่ผ่านfail แล้วครับ fail แล้ว หนึ่งลำแล้วนะครับยานหนึ่งลำแล้ว fail ยานลำนี้ล่ะ ลองสิ fail ครับ พอ fail ปั๊บเนี่ยเหลืออีกสองลำลำที่สามอันนี้ล่ะ ลองดูนะครับ fail เหมือนกันนะครับ เอาละฮะ ทีนี้ วิธีการ หมดแล้วฮะยานไม่มีมาอะไรแล้ว ถ้ามัน fail แอดก็ต้องเข้าไปจัดการที่ ฮีโร่นะครับ จัดการฮีโร่ตอนนี้ฮีโร่เรา จะพัฒนาตัวนี้เป็น3ดาวแล้วนะ3ดาว
占ってあげましょう。
3 ดาวเงินไปแล้วนะครับ3ดาวเงินไปแล้วพลังหมื่นกว่าแล้วนะครับ นี่ฮะ ค่าพลังลบ11,000แล้วก็ค่า HP นะ High Power เนี่ย14,000แล้วนะครับแต่ว่ามันมีตัวละครเดียวอะที่ได้ปั้นได้ขนาดนี้ ตัวละครที่2เนี่ย
集中したいので
ตอนนี้
静かにいてくれ。
มีไอเทมตัวซ้ำพอที่จะอัปเกรดเป็นดาวเงินได้1ดาวเงินแล้วนะครับแอดจะอัพเลยนะครับนี่ตัวละครนี้เป็นตัวมิย่าเป็นตัวละครเดินเรื่องของเรานะครับไมเซเรียสเนี่ยนะครับ awake เลยปลุกเธอให้ตื่น เอาละครับได้1ดาวเงินแล้ว นะฮะค่า CP ขึ้นเป็น 7,400 นะครับ นะฮะทีนี้พอเป็น1ดาวเงินแล้วเนี่ยเราจะอัพต่อให้เป็น2ดาวเงินเนี่ยจะต้องใช้ นี่เลยฮะอันแรกเลยใช้100นะครับ ใช้100แอดขอใช้ Original ยีนก่อนเลยนี่ฮะ100แล้วก็50นี่ แอดจะใช้ของตัวนี้นะครับ Shock Buster 50นะฮะ50อีกชิ้นหนึ่งเอาของใครดี ชิ้นหนึ่งเอาของ Gentle Healer ยีนนี่นะครับอีก50ปั๊บเป็น2ดาวแล้วนะครับ โอเค2ดาวแล้ว ให้เป็น3ดาวโอ้โหนี่ต้องใช้100ใช้100หมดเลยนะครับลองดูนะครับ1 2เอาละฮะ100ใช่ไหม เอาตัวนี้100ใครอีก100คนนี้ The Abuse Abuse ยีนนี่230เอามา100ปั๊บ3ดาวแล้วครับ เอาแล้วครับ พอ3ดาวเนี่ย เลเวลที่มันเคยตันอยู่ที่เลเวล60เนี่ย
集中したいので
มันน่าจะขึ้นได้นะครับนี่มันตันขึ้นได้แล้วนี่ครับเป็นสีเหลืองแล้ว
静かに。
แอดก็จะอัพเธอเลย ปั๊บปั๊บแอดสต็อกไว้เยอะแล้วนะครับเนี่ยไอเทม2ชิ้นนี่แอดสต็อกไว้เยอะแล้ว เอาเลยนะครับ70แล้วนะครับ ให้ได้80เลย76 77 78 79 8 80เอาแล้วครับ ได้จะ80 2ตัวละครแล้วนะครับเลเวล80ก็คือตัวละครเดินเรื่องของเรา Mysterious Girl กับStorm Witch นะฮะทีนี้แอดจะลองดูที่ว่า พออัพ ได้ตัวละครระดับ80มา2แล้วเนี่ยเราจะเข้า Adventure เนี่ยจะผ่านไหม นะฮะ ไปดูซิว่า เราจะจัดการคู่นี้ได้ไหม เอาก่อนเลย จะผ่านไหม Victory แล้วนะครับเห็นไหมครับผ่านแล้ว เอาละเพราะเรามี80อยู่2ผ่านไหมเอาละถ้าผ่านเราเก็บให้หมดนะครับ ถ้าผ่านเก็บให้หมดอ่ะยัง fail อยู่เหรอ เอาแล้วยัง fail อยู่นะครับ ยัง fail อยู่เหลืออีก ลำหนึ่งให้เจอสลัดอวกาศแล้วจัดการสลัดอวกาศก่อนเลย เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จัดการตัวละครตัวนี้นะครับนี่อาคาเรียนเนี่ยนะครับอาคาเรียน อ้าว กลายเป็นเราเข้ามาใน
こんなんじゃ永遠に私を追いかけれないよ。
main quest แล้วนะครับอ้าวเข้าก็เข้าครับ main quest ลุยเลยทีนี้ main quest เนี่ยมันข้าม battle mode ไปได้เอาละลองดูนะครับ มี80อยู่2นะฮะ เฮ้ยใช่80กับ85นะครับ นี่นะฮะอันนี้80แล้วก็อันนี้85ลองดูว่า จะต้านกับ70ได้ไหมซึ่งที่เหลือเราเป็น60หมดนะครับ ไปแล้ว60ไป1แล้วนะครับ60ไป1แล้ว เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยตัวละครเรา80ยังดันไม่อยู่อ่ะของเขาเติมนะฮะ ตัวเติมมันยังอยู่อ่ะ เอาละฮะ สงสัยไม่รอดเหมือนกันนะครับไปแล้วครับตัวละคร80ล่าสุดของเราก็ไปแล้ว นะฮะตัว85ของ เลเวล85นี่สามารถเก็บโอ้โหก็ไม่ผ่านแน่ อย่างนี้ไม่ผ่านแน่ครับ5-2เราได้ตัวเวทตัวนี้ตัวเดียวเลเวล85เนี่ยพลังหมื่นกว่าเนี่ย ไม่ผ่านแล้วครับ ไม่ผ่านแล้วครับ แอดถอยหลังได้เลยนะครับไม่ผ่านแล้ว ถอยหลังได้เลย fail ไปแล้วนะครับทีนี้พอ fail แล้วเนี่ยแอดจะกลับไปดูที่ ไอตัวฮีโร่เราอีกทีแต่ก่อนจะไปฮีโร่เนี่ย แอดเข้าไปจัดการ regrid ก่อนดีกว่าอะไรมี regrid ได้บ้างเนี่ยเอาละครับ 2,700 เห็นไหมครับนี่ 2,700 นะฮะ regrid ตรงนี้ได้เอาเลย ป๊าบป๊าบ เอาละครับมีตัวซ้ำมาไหม ไม่มีนะครับจะมีอย่างนี้ A กับ B C จะเป็นส่วนใหญ่ นะฮะ แล้วก็กรณีนี้ครับอีก2รายการเนี่ยมันมีแค่5ชิ้นเราสามารถจะไปซื้อได้นะครับ ไปซื้อได้โดยที่ แตะเข้าไปที่ Stardust นี่นะครับ แตะเข้าไปเลย แล้วเราก็จะไปซื้อดูที่โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับนี่โปรโมชั่นเราจะไปซื้อได้โดยใช้เงิน 250K โอ้โห เงินตอนนี้เราเหลือแค่ 691K ถ้าเราซื้อด้วยเงิน ไม่ได้เรื่องนะครับเราซื้อด้วยเพชรดีกว่านะครับนี่ฮะเพชรเรามี 14,000นะครับแอดจะซื้อด้วยเพชรอันนี้5ชิ้นนะครับ ชิ้นละ180อ้าวเขาล็อกครับให้เราซื้อได้ชิ้นเดียวนะครับ ซื้อได้ชิ้นเดียวถ้างั้นก็ต้องไปดู Stardust ได้ไหมไม่ได้ไปดู Yellow Yellow เราไม่มี item นะครับ item Yellow เราไม่มีนะฮะ ไม่มีข้ามไป Arena Arena เรามีอยู่ 1,300นะครับ 1,300 มาซื้อได้ครั้งละ300เราต้องการ4ชิ้น4ชิ้น 1,200 พอดีหมด เอาละ เหลือ100เดียวโอเคแล้วเราพอแล้วนะครับ มินแมทนี่ก็ได้นะครับมินแมทนี่ซื้อด้วย item ตัวนี้นะครับนี่ item ตัวนี้ นะฮะซื้อชุดนะครับก็ได้อยู่นะ เราชอบชุดไหนเราก็มาซื้อได้เดี๋ยวแอดก็มาไล่เล่นหลังใหม่นะครับทีนี้ไปดูก่อนว่า พอ regrid อันกลางนี้นะครับ regrid ก็มาเป็นอันนี้นะ ขอของฟรีก็เลยหนึ่ง ขอของฟรีก่อนหนึ่งนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าได้ S ก็ฟุกจัดเลยได้ A นะครับ โอเค ต่อไป roll นี้ขอ10เต็มนะครับ10เลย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 มาเลยมาเลยมาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ได้ S อีกตามเคยนะครับได้ A กับ B กับ C นะฮะ เอาละครับโอเคเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว cabin มีอะไรเอ่ย cabin อ๋อได้รับ2รายการเหรอ เอาละที่เหลือเดี๋ยวเอสก็ไปจัดข้างหลังไมค์ดีไหมเนี่ย Saber Armor ใช่ไหมอ่ะ Saber Armor และแอดต่อเลยนะครับ Saber Armor มาต่อด้วย Saber Glove นะครับแล้วก็มาต่อด้วย Saber Boot นี่ไล่ไปอย่างนี้เลยดีกว่าแอดไม่รอแล้วครับ ไม่รอคนแล้วเสียเวลา อันนี้ได้รางวัลอีก50รายการ ก็ต้องอัดสี ม่วงมาอีกนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อย อะไรมีรางวัลเหลือเคลมมาเลย นะฮะเคลมรางวัลหมดเรียบร้อยแล้วแอดจะเข้าไปดูที่ฮีโร่นะครับ ฮีโร่ตัวละครแรกเราเนี่ย
集中したいので
80 ค่า
静かに。
CP เพิ่งได้900 9,001แอดอัดอีก เฮ้ย
集中したいので静かに。
เงินหมดว่าแล้วนี่เงินหมดเงินหมดได้แค่นี้เอาไม่เป็นไรรอไปก่อนนะครับ ส่วนตัวละครตัวอื่น ที่จะ อัดขึ้นมา ให้เป็น
私にとっては余裕さ。
ดาวเงินยังไม่ได้นะครับเพิ่งมีแค่10ชิ้นเอง ยังไม่ได้อยู่ดี อ่ะโอเคเมื่อไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่ได้ปล่อยไปก่อนมาดูว่า challenge นี่ทำอะไรเอ่ย challenge นี่อยู่ที่อันล่างนะครับก็มีจุดสีเหลืองให้อ๋ออันนี้ก็เข้าไป ทอยลูกเต๋าเดินนะครับ โอเค ทอยลูกเต๋าเดิน เอาละฮะ Replace ไป รับรางวัลไปก่อนเลยนี่ครับแอดรับรางวัลจาก ทอยลูกเต๋านะฮะแล้วก็ถอยหลังกลับเดี๋ยวแอดไปเล่นหลังใหม่นะครับ ถ้าแอดจะเข้าไปดูตรงนี้ลองที่ว่า มันจะ อันนี้ธรรมดาน่าจะผ่านนะดูซิว่าจะผ่านแล้วโอ้ เป็น ไม่ผ่านอีกเช่นเคยครับ โอเคครับ ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับกับ Angle Legion นะครับหวังว่าจะสนุกถูกใจคุณผู้ชมกับเพื่อนๆหลายท่านนะครับเพราะว่าตัวละครสุดยอดน่ารักมาก ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ